ครับมาพบกับการเล่นหมากฮอสผมอีกครั้งหนึ่งครับ เจอกับบีบีครับ หมาก เปิดทางขวาเลยเรา เปิดแปลกๆ เปิดให้มันงงเลย เปิดให้เขางงครับ กิน เปิดไปครับกลาง กินไป กินเลย เปิดให้งงงง กิน มากินอีก กัดไว้ก่อนครับ มากัดนี้กิน กินสองเลย เหรียญเยอะๆหน่อยตอนนี้ สามต่อไป ขอฮอตไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวบีบบังคับเลยให้เข้าเลย บีบให้เข้าเลย กิน โอเค ชนะแล้ว โอเค โอเค ตาที่สองเสมอครับ ตานี้ชนะ โอเค ชนะไปแล้ว